กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเซต skill ที่เรียกได้ว่าเลือดเยอะที่สุดในเกมนะครับผมก็คือมี skill ลูกกูเอต้านะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ เอช พี นะครับผมแล้วก็จะมีอีก สามสิบ เอช พี จากชิปเลือดที่อยู่ในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ได้จากการซื้อในร้านค้าแล้วก็จาก AirDrop Level สามนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีเลือดถึง สองร้อยแปดสิบ เออ มีเลือดถึง สองร้อยแปดสิบ กันเลยนะครับผมสำหรับสายนี้เนี่ยจะเป็นสายเลือดเยอะแล้วก็วัดหัวเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับผมก็ถ้ายืนวัดกันเนี่ยเราเนี่ยน่าจะกินขาดแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมีไอวอลแข็งนะครับผมเข้ามาเนี่ยเอาไว้ตั้งมาเพิ่มเลือดให้เรานะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพันยานะครับผมมาดูกันว่าถ้าสมมุติว่าผมใช้ skill นี้แล้วไปสุ่มทีม rank Grand ผมจะสามารถแบกเขาได้หรือเปล่าไป รับชมกันครับ สมัยก่อนอ่ะผมเคยร่วมรบกับขุนทองนะเว้ย
แบกแบกหน่อยนะครับเดดบู
จริงๆขอดูก้อนหน่อยครับขอดูก้อนหน่อย
เบาครับเบา
มาพี่มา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  คือถ้าผมมีโทก้อนนะพี่ผมบอกตรงๆนะ
เข้าเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นลายไหนนะพี่
เข้าเหรอพี่
แอดมาได้
เฮ้ย
ใช่ ประมาณนั้นเลยพี่ ไม่ว่าจะเป็นลายโค้งลายม้าหรือว่าม้าลายอย่างนี้ได้หมด
ที่หนึ่งเมดิ
จัดไปครับเดทบู
<laughs> มียิ้มมุมปากไอ้เหี้ยมียิ้มมุมปากช็อตนี้มียิ้มมุมปากนิดนึง เฮ้ยม้าลายก็มา ล่วง ปิ้ว ปิ้ว มันอยู่ทางซ้ายอ่ะ ไอ้ขุนเดชไม่คิดจะช่วยประโยชน์เลยเหรอเพื่อน
เจ็บแล้วพี่
ใช่เหรอ
มีเข็มอยู่เฮ้ยหลังยิงโอ้โห
อืมบัตรนี่ ขอโทษหลายๆผมซอยบ่ได้อีหลี โหแย่ว่ะแย่ว่ะ
ดัก stream พี่มันดัก stream
ใช่เหรอใช่เหรอ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ดี พูดมั่วรั่วหลอนนะเว้ย เคยฟังเปล่า
เอาเด โอ้โห
บ้าเวลาผมจับโทก้อนอะ
โอ้ย
เห็นปะ
โอ้ย
เห็นปะ
เอา
เห็นปะ
โคตรโหด
หวานเจี๊ยบพี่ดูหมัดผมพี่ดูหมัดผมพี่ หมัดดีคุณภาพดีเอาพี่รีบเกิดยังไงโอ้คนยังไม่ได้แอคอาร์คอะไรเลยพี่โอ้
สวยมากพี่ อ๋อ เก่งจุดเมียเป็น
อ๋อโอเคพี่โอเคโอเค
ไปที่คลังแสง
โทษทีพี่ผมอาจจะเข้าใจผิดไปหน่อย ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันเนาะ
ไม่ ผมอันนี้แกล้งตายเมื่อกี้อยากดูไว้นะแข่งเล่นไงอ่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ซึมซับอ่ะ
โอ้โอเคเคพี่เคเคเข้าใจได้เข้าใจได้อย่างนี้แหละผมก็เจอคนอย่างนี้บ่อยพี่ ใจได้เข้าใจได้ คนไทยเข้าใจกันได้
ตอนนี้ผมไม่ยิงไงแต่ผมผมตายอย่างเดียวอ่ะจะดูพี่เล่นอ่ะ
อืม อืม
เห็นแบบ เห็นมาก ตัวแบก
ไม่มีใครไหวกับผมแล้วว่ะที่ผมแม่งโหดเกินผมบอกแล้วพี่อย่าให้ผมได้จับโทก้อน
จริง
คือพี่พี่หาโทก้อนเจอปุ๊บก็มีโอกาสแชมป์สูงมากอะ อย่างนี้ดีกว่า
เล่นโทก้อนคู่เลยพี่
โอ้ ไปก่อนเลย เดี๋ยวทีมอื่นเขาจะสู้ไม่ได้นะมันเคยเล่นแล้วนะ ประมาณสี่สิบเก้าคิวอะ
โอ้ย
จริง
คิวเพื่อนตัวเองเลย
ๆมันคือผมทิ้งเหรียญให้เขาชุบ
พี่ยิงเพื่อนตัวเองด้วย
ผมทิ้งเหรียญให้เขาชุบ คือผมยิงได้ผมมีเหรียญประมาณสามหมื่นอะ
ยังไงพี่มาแล้ว
ผมทิ้งเหรียญไว้ตรงตู้อะกองละห้าพันห้าพันห้าพัน เขาชุบเพื่อนเขาขึ้นมา
ประมาณยี่สิบยี่สิบตัวตรงเนี้ยพี่มายิงไอ้ตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
ยิงพี่เยอะยี่สิบคิวแน่นอน
ปิดการ์ตูนก่อน ไม่เห็นมีใครแล้วมันบอกว่ามียี่สิบตัวไอ้เหี้ย ไปยิงตรงไหนวะ ข้างล่างมีตัวนะข้างล่างมีตัวนะ โอ้โหไม่ตายว่ะ โดนตรงไหนยิงอ่ะ ผมต้องไปช่วยปะไม่ต้องหรอกเนาะ
ไม่จ้างพี่มันเยอะนะ แต่ผมดูนักแข่งเล่น
โอ้ย
โคตรโหดพี่โคตรคม
หมายถึง
ยิงสลิงคมมากอะ
อ๋อ สลิงยังคม
สเต็ปนักแข่งเป็นไง
ใช่ครับสเต็ปนักแข่งเป็น
ไม่แปลกอะเป็นแชมป์โปรลีก เอ็ม วี พี เก่าอะ
อ๋อ เฮียเลย เฮียมันยิงตรงไหนวะในบ้านเหรอ ถ้ามันชาร์จผมยิงช่วยได้นะแต่ว่ามันไม่ชาร์จอะ เดี๋ยวพี่เล่นเล่นนานๆหน่อยพี่ตรงนั้นอะเดี๋ยวถ้าแบตมันหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวมันชาร์จแน่ พี่แต่ข้างหลังมา โอ้โหแบตมันยังไม่ทันได้หมดเลยพี่เอ้ย แย่แล้วฮึมบัตรนี่ กูจะไปต่อจากไหนบัตรนี้ เอาเหลือกูคนเดียวไอ้เหี้ยเออ
เหมือนในคลิปไงพี่เหมือนในคลิปอะ
เหมือนในคลิปเลยเหรอ เฮ้ยทำไมปืนยิงไม่เข้าหัวไว้เกมแปดแม่งบั๊กปะวะ
ผมอุตส่าห์แบบ ล้มมวยแบบดูนักแข่งเล่นอะ
ปกติเกมแปดมันจะกระโดดยิงหัวนะ
มาแล้ว แตกแน่โดนงี้
เคเข้าละ
แดงทุกตัว
Unstoppable! Rampage!
มาดิ
หวานเจี๊ยบ
ที่หนึ่งชัวร์ตาเนี้ย
หนึ่งร้อยพอไหวอะ
ไม่ได้ที่หนึ่งผมเลิกติดตามเลยนะโอ้ยโคตรคม
เคลียร์ไม่ได้ที่หนึ่งแม่งเลิกติดตามนะที่กูกดออกเลยดีกว่า
แล้วผมรำคาญปืนพี่มากแล้วจริงอะตอนนี้
อย่าว่าแต่มึงรำคาญเลยกูก็รำคาญเหมือนกัน ถ้าไม่ติดที่ว่าคนดูชอบนี่ผมเอาเอาออกกันนะเนี่ย
วางประตูวาร์ปแล้ว
ไอ้เชี่ยเอ้ยถ้ายิงหัวเร็วกว่านี้นะ
แม่งร้องทั้งวันเลยปืนไก่เนี่ย ร้องไม่หยุดเลย
สี่หนึ่งหนึ่งหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ เฮ้ย โอกาสแชมป์มาแล้วเนี่ย นี่จริงเลยสาระเลย หนึ่ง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  ต้องไล่ให้ตัวนี้เป็นไปเข้าฝั่งนู้น ระเบิดเยอะระเบิดเยอะ ไปปะ อ่ามันยิงกันแล้ว โอ้โหตัดตัวบนป้อมไม่ได้ มันต้องยิงกันนะ อยู่ข้างหน้ากันนะ
โอ้ย โคตรโหด
เฮ้ย
โหดเกิน
รู้มือนะครับ รู้มือ รู้มือนะครับ
โหดโหด
จะมาเลิกติดตรงติดตามอย่างเงี้ย รู้มือนะครับพี่ รู้มือรู้มือพี่รู้มือ พี่รู้มือพี่ พี่รู้มือพี่
ดู damage ศูนย์
อีเหี้ยตัว support sup ไหนเนี่ย sup ไหนพี่ เป็นยังไงครับทุกคนตาแรกแค่น้องมันบอกว่าไม่ได้แชมป์จะเลิกติดตาม ไฟพี่มันก็มาทันทีโคตรตึงป่ะเออ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเกมที่สองกันเลยนะครับผมว่าจะตึงขนาดไหนแต่เกมเนี้ยบอกเลยว่าท้ายเกมวัด skill play วัดสมอง ไปรับชมนะครับว่าจะเป็นยังไง ยี่สิบ kill บวก spoil หน่อยละกันนิดนึงไปรับชมนะครับ
ขอของหน่อย
ทำไมกดชักปืนไม่โดนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ย
มันไปทั่วเลยอะ
กระสุนไม่โดน
อืม แล้วลงมาคนเยอะเลย ลงมาแน่นเลยด้วยนะ
แน่นเอียดอะ
มันขึ้นอยู่แล้ว
ไอ้เพื่อนร้ายมืออือหือ โอ้
อย่างเยอะไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วมึงจะเลยไปไหนนะ
เพื่อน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 เต็มเลยข้างหลังเพื่อนอะไปอะ
เยอะจะตายตรงนั้นน่ะบอกเลย อืมมีตามสูตรนะ
มันก็มีกอซ่านั่นแหละ
ไม่ได้ยินเสียงอันนี้เลย กำลังจะปรับเสียง ไม่มันต้องปรับเสียงอันนี้เสียงวิ่ง เอ้ยใจเย็น อืม มีปืนชาร์จ พี่ตรงนั้นก็มีอะ ใช่ตะกี้หนูวิ่งลงไปอะนะ หันหันขวา แถวๆนั้นแหละ ขวามือ เสียงมันอยู่ในห้องน้
ทำไมมันหนีวะ เพื่อนเราก็ไม่ได้ลงเหยียบเหรียญด้วย
ำอืม
ทำไมคนดูเพื่อนเยอะจัง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เพื่อนแบกๆแล้วเนี่ยคนดูเพื่อนเยอะจัง
ใช้ skill ลูกตาเฉย
อืมเพื่อนยิงไปสามคิวคนดูแปด ตรงนี้จะมีตัวไหม ใช่เหรอ มาแล้วอ่ะไม่ทันแล้ว เจ๊สอนน้องเสร็จยัง
ไอเดดมีคน donate มา ขอบคุณสิบ donate ครับ ให้นาหมูฟังเล่นเกมนะครับ สุดหล่อผมใช้ HyperX ครับ HyperX HyperX ถ้าขึ้นตามมันไปจะตายปะวะเนี่ย ไม่ตายหรอกมั้ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ได้นานสุดกี่ชั่วโมงเยอะอยู่นะ เยอะมากอะ ได้นานสุดอะ สิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้มั้ง หรือเคยเป็นวันวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเคยเป็นวันนะ ไม่รู้ลืมอ่ะเฮ้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย stream นานแล้วมีคนใจดีช่วยเยอะ มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนเพิ่มด้วยแต่ว่ามีคนเพิ่มมันมีคนลดเยอะไง
Unstoppable!
เสียหลักโดนพี่ปักแน่ๆน้อง <laughs> เหี้ย เหมือนตี้เดิมเลยตี้เนี้ยใช่วะ มันคิดไปเอง โดนพี่ปักเลยแหละ พี่ปัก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 ล่วง ล่วงโรยล่วงโรย เสีย ซื้อไว้ก่อน ก็เก็บใหม่ สวย เฮ้ย
วางประตูวาร์ปแล้ว
ยิงใครวะ
Rampage!
ยิงใครวะ ฮะ อ๋อนุ่น
วางประตูวาร์ปแล้ว
Killing spree!
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะตาย เฮ้ยมีซ้ายอีกตัว
Killing spree!
ไอ้สัตว์เกือบละ
Killing spree.
ขอไอซ์วอลหน่อย วางประตูวาร์ปแล้ว
อันนี้วาร์ปไปนู่นเหรอ เฮ้ย ใครอยู่ใกล้ๆวะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอ้โห เมื่อไหร่เข้าวงได้วะเนี่ย เข้าวงกี่โมงเนี่ย
วางประตูวาร์ปแล้ว
ไอ้เชี่ยถ้ายิงตรงนี้ตายแน่ ไอ้เชี่ยเยอะจัดอะ เยอะจัดเลย ข้างในก็เยอะ ที่เดียวกันเนาะข้างใน
วางประตูวาร์ปแล้ว
Team Wipeout.
เขียนหน้าเท่านั้น สวย สวย
Killing spree.
ไอเด
Killing spree.
ดมีคนโดเนทมา ขวาล่างมีตัว
Killing spree.
มันมาแล้ว
ขอของหน่อย
Team Wipeout.
เฮ้ยทำไมเพื่อนอยู่ข้างบนนั้นได้วะ เฮ้ยดาว แต่ใครยิงไม่รู้
Killing spree.
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ให้สัตว์ได้สวยจัดเลย
Killing spree.
ยึดวงดีกว่าวะ มึงไม่กลัวซ้ายเนาะเพื่อนเนาะ ไอ้เหี้ย
Team Wipeout.
เฮ้ย ใครยิงอะไรวะ
Killing spree. Killing spree.
มี option ป่ะวะ เฮ้ยไอ้เชี่ยทำไมเดินไปอย่างนั้นน่ะ นี่เดินอย่างแหลม เม็ดเดียว
Team Wipeout.
รอทัศยะเลยงั้นอ่ะ ไอ้เหี้ย จังหวะได้เปรียบแม่งไม่มีละ รอทัศยะเลย เรียกรถด้วยมาดิ วัดเชิงกันไปเลยช็อตเนี้ย ทัศยะมาแม่งได้แน่ นี่อ่ะไอ้เหี้ยวัดเชิงกันไปเลย วัดเชิงกันไปเลย มาดิ พลังหมัดใหม่ ปิ้วปิ้วปิ้ว มาดิ มันเจอพลังหมัดใหม่ ไอ้เหี้ยวัดเชิงรถเขาเรียกอะไอ้น้องเอ็งไม่รู้มืออะ เชี่ยรุ่นนี้เขาเรียกวัดเชิงรถไอ้น้องชาย โอ้โหหวานเจี๊ยบ สำหรับการเล่น skill สายเลือดเยอะในวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยอยากจะเลือดเยอะกว่านี้นะครับผมก็จะมี skill chain นะครับผมที่เข้ามาเพิ่ม เอช พี ได้อีกนะครับก็จะเป็นสามร้อยกว่าๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอาเล่นง่ายเนี่ยก็เล่นทัศยะเหมือนผมก็ได้นะครับทุกคนก็จบไปแล้วเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมก้าวไปสู่ สองแสน sub ไปกันต่อ กดดีกดกดติดตาม